Play Store บนโทรศัพท์ Android หายแก้ยังไงดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงปัญหา Play Store บนโทรศัพท์ Android หาย จะแก้อย่างไรกันดีค่ะสำหรับปัญหา Play Store บนโทรศัพท์ Android หายนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์ Android ค่ะ ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปตามที่ต้องการได้ เพราะอย่างที่รู้กันนะคะว่า Play Store ค่ะ เป็นศูนย์กลางของการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะคะ เพื่อนำมาใช้บนโทรศัพท์ Android ของเรานั่นเองค่ะ แต่สาเหตุที่ Play Store หายไปนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์ Android ค่ะ เผลอกดปิดการใช้งาน Play Store จึงทำให้ Play Store หายไปนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดนะคะ ที่ทำให้ Play Store ของเราหายค่ะ เราก็สามารถกู้ Play Store นะคะ ให้กลับคืนมาได้เช่นกันค่ะ และวิธีการแก้ไข Play Store บนโทรศัพท์ Android หายนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราค่ะเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ Android ของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไปที่การจัดการแอปค่ะ และเลือกไปที่แอป Play Store ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดเปิดใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเปิดใช้งาน Play Store แล้วนะคะ Play Store ค่ะ ก็จะกลับมาที่หน้าจอโฮมเราทันทีค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถกู้ Play Store กลับคืนมาได้แล้วค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ